ถามว่าทำไมเราต้องเลือกงาน built-in นะครับหนึ่งก็คือว่า เราสามารถกำหนด space ได้นะครับว่าจะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสองก็คือ เราสามารถออกแบบได้เองนะครับตามความต้องการเลยว่าเคาน์เตอร์บาร์เราจะวางแบบนี้จะเคลื่อนย้ายได้ไหมนะครับและจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยมันก็จะสะท้อนความเป็นตัวตนของเราทำให้เรารู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราออกแบบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโต้งนะครับ อยู่หมู่บ้านซีลีนท่าข้ามพระราม 2ครับ เป็นโครงการของปรินสิริครับ บ้านเป็น type ไอริสครับ ถามว่ารู้จัก MOC Design จากไหนใช่ไหมครับ ก็ไปเจอใน Facebook บริษัท MOC Design ครับ เราก็เริ่มเข้าไปดูผลงานของ MOC Design นะครับ แล้วก็เห็นได้ว่าผลงานของเขาเนี่ยตรงใจเราหลาย ๆ จุดเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่า เราน่าจะใช้บริการของโครงการนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มได้คุยกับ ทางแอดมินเพจนะครับ เราก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปนะครับว่าอยู่หมู่บ้านไหนงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ มีความต้องการทำชิ้นงานแบบไหนบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการ add ไลน์กลุ่มกันเข้ามานะครับ ทางแอดมินเพจเนี่ยก็ได้ดึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ interior ที่เข้ามาดูแลโครงการโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็ชื่อคุณอ้นนะครับ เราก็ได้นัดคุณอ้นมาคุยกันที่บ้านนะครับ ทางคุณอ้นเนี่ยได้รู้ถึงว่ามีความต้องการจุดไหนบ้าง ความต้องการเราเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้คุณอ้นเนี่ยเขาช่วยตีราคาคร่าวๆออกมาได้ครับผม สำหรับบ้านของผมนะครับ ส่วนที่บิวนะครับ ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีประมาณ 5 จุดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่โซนของการกรุผนังนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาที่โซนของ dining room นะครับ ก็คือเป็นตู้โชว์สองข้างนะครับ แล้วก็จุดที่3นะครับก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ pantry นะครับ ซึ่งก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้เลยนะครับ จุดที่ 4 ที่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นบานเฟียม จะเป็นส่วนของห้องเก็บของ ส่วนจุดที่5นะครับก็คือส่วนของห้องครัว ในห้องครัวเราก็จะมีประตูบานเลื่อนด้วยครับ สำหรับชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็จะมีประมาณ 3 จุดนะครับ ก็คือโถงกลางเนี่ยเราจะบิ้วเป็นตู้ใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ตรงกลางเลยเพื่อที่จะเอาไว้ให้ลูกสาวเนี่ยทำเป็นห้องหนังสือ เอาไว้อ่านหนังสือ เก็บหนังสือ แล้วก็เก็บของได้เยอะมากครับ จุดถัดไปก็คือ ตู้เสื้อผ้าของลูกสาวนะครับ ตรงนี้ก็บิ้วเป็นตู้เสื้อผ้าขึ้นมานะครับ สวยงามมาก แล้วก็จุดที่คุณแม่เขาชอบมากเป็นพิเศษก็คือ walk-in closet ของเขานะครับ ก็จะมีประตูบานเลื่อนด้วยนะครับ แต่ก็จะเป็น walk-in closet ที่ ไม่มีหน้าบานนะครับ เพราะว่าเรามีประตูบานเลื่อนปิดแล้วครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าความต้องการของเราเป็นยังไงเราก็ได้ปรึกษากับ interior นะครับคุณอ้นนะครับก็ได้แนะนำให้เราจองคิวเรื่องของการจองคิวเนี่ยนับตั้งแต่วันจองคิวจนถึงวันที่ติดตั้งเนี่ยร่วมๆ3เดือนนะครับ ก็ถือว่านานสำหรับเราตอนนั้นนะถือว่านานแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับตรงที่ว่าเราได้มีระยะเวลาในการที่จะดูแบบให้ละเอียดมากนะครับเนื่องจากเรามีระยะเวลาในการดูแบบออกแบบเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยค่อนข้างที่จะมากทางคุณอ้นเนี่ยก็ได้มีการทำรูปแบบ 2D ออกมาก่อนนะครับซึ่งก็จะเห็นโครงร่างคร่าวๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมออกแบบมาแล้วภาพมันดูแบนๆแล้วมันก็ดูไม่มีสีสันถามไปทางคุณอ้นก็เลยบอกว่าขั้นตอนต่อไปมันก็จะต้องมีการออกแบบ 3D นะครับมีการใส่รายละเอียดเข้าไปทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีการใส่สีสันเป็นภาพ 3D แบบเสมือนจริงซึ่งขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตอนท้ายๆนะครับคุณอ้นก็ดีนะครับอธิบายผมได้ทะลุปรุโปร่งเลยตรงนี้ก็ถือว่าชื่นชมทาง interior ของเราครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยทาง Moc Design ก็นัดวันติดตั้งนะครับซึ่งจำนวนวันติดตั้งเนี่ยรวมๆแล้วทั้งหมด 8 วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันแรกเนี่ยทางช่างนะครับก็จะเข้ามาเตรียมพื้นที่ก่อนซึ่งการเตรียมพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเอาวัสดุมาปูพื้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นใจนะครับเฟอร์นิเจอร์เราเนี่ยจะต้องไม่เสียหายแน่ๆเลยนะครับตรงนี้ก็รู้สึกวางใจไว้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ในแต่ละสิ้นวันเนี่ย ทางช่างก็จะอัปเดตนะครับผลงานให้เราประมาณ 3 โมงเย็นเนี่ยเราก็จะได้เห็นชิ้นงานเนี่ยออกมาทุกวันเลยนะครับเราจะรู้สึกตื่นเต้นว่าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในบ้านเราครับ มีอยู่วันหนึ่งครับก็คือว่าเราแอบเข้ามาดูนะครับว่าการทำงานของช่างเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยไหมเราเข้ามาดูแล้วโอ้โหก็ มันก็มีสภาพที่เหมือนกับ เป็นพื้นที่ทำงานนะครับบางจุดเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ต้องแก้ไขเราก็สามารถที่จะแจ้ง interior ได้เลยนี่ก็เป็นข้อดีของการที่เข้ามาดูหน้างานนะครับในช่วงระหว่างการติดตั้ง แต่ก็เป็นธรรมดาครับระยะเวลาระหว่างการติดตั้งเนี่ยมันก็จะต้องเจอปัญหาบ้างนะครับเนื่องจากว่าคนผลิตคนติดตั้งคนออกแบบเนี่ยเป็นคนละคนกันเมื่อเกิดปัญหาประเด็นอะไรเกิดขึ้นก็ต้องมาพูดคุยกันซึ่งตรงนี้เนี่ยผมในฐานะลูกค้านะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ปัญหาในแต่ละอย่างที่เราเจอเนี่ยได้ถูกแก้ไขได้อย่างดีนะครับการตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ลูกค้านะครับผม จุดที่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการกรุผนังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดใหญ่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตรงกรุผนังเนี่ยเราเลือกใช้ไม้สีอ่อนนะครับ แล้วก็ตัดด้วยระแนงแล้วก็กระจกเข้ามาปุ๊บมันดูแล้วอบอุ่น แล้วก็มีเรื่องของซุ้มโค้งตัดเป็นไม้สีเข้มแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะดูแล้วแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับจุดถัดไปที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คุณแม่กับคุณลูกเขาชอบมากเป็นพิเศษก็คือโซน pantry นะครับ ซึ่ง pantry เนี่ยเราก็จะมีเจ้าบาร์เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ ด้วย space พื้นที่ของเรามันไม่ได้กว้างมาก การยกของขึ้นไปชั้น2เนี่ยมันก็อาจจะเจออุปสรรค การที่ทำเคาน์เตอร์บาร์แบบที่มีล้อเลื่อน แล้วสามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ อนาคตถ้าเรารู้สึกเบื่อกับการวางเคาน์เตอร์บาร์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถ move ไปไว้ในจุดอื่นได้ทำให้บ้านเราเนี่ยไม่มีความน่าเบื่อนะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความประทับใจของทีมงานนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมประทับใจตั้งแต่ทีมประสานงาน interior นะครับ ซึ่งคุณอ้นนี่แหละ คอยแนะนำตั้งแต่ต้นจนจบ และที่สำคัญนะครับ ทีมช่างที่เข้ามาทำงาน เรียกว่าน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ เท่าที่มาสัมผัสได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็คือว่าเวลาที่ผมหรือแฟนของผมนะครับ ขอให้ช่วยแก้ไขหรือว่าปรับปรุงจุดเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมจุดนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ช่างอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าตรงนี้ผมทำไม่เสร็จผมไม่กลับโหตรงนี้ซื้อใจผมได้มาก จากผลงานที่ทำมานะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าทาง Moc Design เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ มีฝีมือดีนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าจะทำบ้านของคุณให้เป็นบ้านในฝันได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ออกมานะครับกับแบบในหัวนะครับ แทบจะเหมือนกัน ผมเรียกได้ว่าเกิน 90% เลย ภาพ 3D ที่ทางคุณอ้นทำออกมาให้นะครับ กับภาพจริงเนี่ยเรียกได้ว่าให้เกิน 90% นะครับ มันจะมีนิดหน่อยเท่านั้นเองในเรื่องของสีสัน ซึ่งสีในคอมพิวเตอร์กราฟิกกับสีของจริงเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริษัท built-in ดีๆนะครับ ก็ขอแนะนำบริษัท Moc Design มีความเป็นมืออาชีพอย่างที่เล่าไปแล้วนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าก็จะทำบ้านของคุณให้เป็นบ้านในฝัน นี่ย้ำรอบที่ 2 แล้วนะครับ แน่นอนครับผม